สวัสดีครับ FC ครับ FC ช่างวิทย์ เลิงนกทาครับ โตก็รกเหลือเกิน เดี๋ยว สวัสดีปี 2565 นะครับ ชีวิตแก่ขึ้นอีกปีตามปีนะ ปีนี้ 42 ปีแล้ว คือเฒ่าเลยวะ โอ้ย เฒ่าครับพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็ได้ นี่ก็ทำงานโต๊ะก็โอ้ย นะครับ ไม่รู้อะไรเป็นไรแล้วเนี่ย ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ปี 2565 แล้ว ก็ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ คุ้มครองเพื่อนๆนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ เดินทางกลับบ้าน เดินทางกลับภูมิลำเนา เดินทางกลับกทมปลอดภัยนะครับนะ ช่วยเรื่องถามวันนี้ก็ ทักทายแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขนะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับ ถ้าหาก ยังไม่มีรักขอพบรักสดชื่นถ้าหากว่ามีรักอยู่แล้วขอรักกันราบรื่นไม่นานแสนนานนะครับ ช่วยเรื่องทาเป๊กเข้าไป1เป๊กรู้เรื่องนะครับวันนี้ เพื่อนๆชอบแนวทางแบบไหนนะครับ การซ่อมอะไรเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามา ทักทายได้นะครับช่างวิทย์พอมีงานที่จะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันพอสมควรอยู่นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ฝากไว้ก็ความไว้ ในส่วนของการตอบคอมเมนต์ <laughs> ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับนะยังไงขอบคุณมากนะครับที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงปี65นะครับเพื่อนครับ ก็ว่าจะเลิกทำคลิปนะครับเพื่อนนะแต่ว่าก็ ลงคลิปเมื่อไหร่ก็เพื่อน FC ก็ดูเมื่อนั้นมันก็เลยยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ ช่วงปีใหม่ก็อาจจะ หายไปบ้างนะครับ ก็เนื่องจากว่างานมันล้นนะมันอัดคลิปไม่ทันนะเพื่อนนะถ้ายังไงก็คุณจะไหว้ทำไมวะเนี่ย ยังไงนะถ้าเกิดว่า <laughs> นะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับเพื่อนนะ FC ขอบคุณนะครับ FC ที่ส่งค่าเป๊กมา รวมยอดก็ไม่รู้ว่าใครส่งมาบ้างนะครับก็เรามันประมาณเกือบ 20,000 นะที่โอนเข้ามาก็ขอบคุณมากมายเลยเดี๋ยวจะหา <laughs> ตอบทีหลังนะใครสนับสนุนมาบ้าง นะครับเรา 18,000 นะขอบคุณมากเลยนะครับนะ พาดค่าเราเคยขึ้นหลายเลยวะนะครับผมก็วันนี้ก็ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะครับวันนี้ผมเป๊กเหล้าขาวนะเพื่อนนะบอกเพื่อนเลยบอกตรงๆเลยนะครับนะคอเหล้าขาวนะครับผมเนี่ยนะ สายเมานะครับสายเมานะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ด่าได้นะครับแต่อย่าแรงนะครับนะผมทักทายเพื่อนๆด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> คือก็ละไอ้ แล้วจะมี คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูอีก ผมบอกว่าเป็นกือเป็นกือ ผมจะก้าวเดินต่อไปนะก้าวเดินต่อไปผมจะสร้างช่างมืออาชีพ ปีที่ผ่านมาสร้างช่างมือใหม่แล้วก็สร้างช่าง ผู้สนใจใหม่ ปีต่อไปเดี๋ยวจะสร้างมืออาชีพนะครับเราจะเป็นช่างมืออาชีพไปด้วยกัน หากินหาอยู่หาเก็บเงินไว้ หลังเกษียณหรือจะเอาไปเลี้ยงสาวๆก็แล้วแต่นะ ส่วนผมนี่ก็อีวึงนี่ก็ไม่ไหวแล้วผมตัดสละทิ้งหมดแล้วนะครับโอเคมือสองมือนี้นะมือสองมือนี้ก็คงจะ สร้างโอ้เล็บดำเล็บดำมันอย่างน้อยพี่น้องเนาะ เมาเหรอคือบอกไปตัวทีปะไม่เป็นไรนะครับ อย่าว่ากันนะครับ FC รักกันเหนียวแน่นนะครับ อยู่ด้วยกันไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวปีนี้ปี65นะ เดี๋ยวปีใหม่ปี66ก็ทักทายกันอีกแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะเพื่อนนะคลิปวิดีโอยังมีเหมือนเดิมเราจะอายุยาวนานไปด้วยกันขักไหลโอเคอย่าลืมกดติดตามช่างวิทย์ไว้ช่างวิทย์ เลิงนกทา Electronic ช่างวิทย์ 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 เลิงนกทาสาขา2แล้วก็มี เพจ Facebook ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามด้วยโอ้ยลงคลิปไว้ โอ้ยอายคนเว้ยคนเบิ่ง3คนอายคนเพจ Facebook ช่างวิทย์ อย่าลืมนะครับโอเคนะทักทายแล้วก็สวัสดีคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเด้อนะครับ ยังไงก็ ไปก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อยเจอกันอีบึงมารอแล้วนะครับสวัสดีนะครับ